สถานีโทรทัศน์สีกสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุกนุกนุกให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตาสุดหันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนปวดครึ่งไม่ปวดครึ่ง
บุ้ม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 
เจ้านายช่วยด้วย
บุ้มบุ้ม
บุ้มบุ้มมาทำอะไรที่นี่ตามหาตั้งนาน
บุ้ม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 
จอยคงช่วยบุมบูมหาของเล่นไม่ไหวหรอกลาดตระเวนมาทั้งวันแล้วอะกลับกันเถอะสุกรออยู่นะ
บุ้ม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 
โอ้ย จะทันไหมเนี่ยฉัน โอ้ยปวดหัวจังเลยอย่าเพิ่งมาป่วยอะไรตอนนี้เลยนะ
เน่คุณยังทำงานไม่เสร็จอีกเหรอนี่มันสี่ทุ่มกว่าแล้วนะ
ก็อยากให้เสร็จเร็วๆเหมือนกันละค่ะ
หากโหมเกินไปหรือเปล่าคุณนอนน้อยติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
คุณไปนอนเถอะยังไงนะวันนี้ก็ต้องปิดต้นฉบับให้ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นไมเกรนเหมือนกับไอซี่อีกคนหรอกรายนั้นทั้งเรียนหนักรายงานก็เยอะกว่าจะมารู้ตัวว่าไมเกรนกำเริบเล่นเอาแทบแย่
รู้แล้วล่ะค่ะขี้บ่นจังพิมพ์ยังไหวอยู่นะเอาเป็นว่าเสร็จแล้วจะรีบตามไปนะคะ
อืม
โอ้ยปวดหัวจังเลยตาลายไปหมดเลยฉันเฮ้ย
เกิดเรื่องแน่ๆเลยสุกบุมบุมตื่นเร็วเข้า
ตื่นทำไมอ่ะเพิ่งจะได้นอนเองนะ
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ทั้งคู่นั่นแหละพวกเราไม่ได้ถูกส่งมานอนนะเรามีงานต้องช่วยกันทำ
แต่วันนี้สุขเหนื่อยมาทั้งวันทั้งคืนแล้วนะ
ไม่อยากเป็นผู้พิทักษ์ความสุขกันแล้วใช่ไหมฮะ เราจะละเลยความทุกข์ของคนอื่นแบบนี้น่ะเหรอ
ตกลงตกลงสุขพร้อมแล้ว
ดีมากงั้นพวกเรารีบไปดูกันเถอะ
อ้าวพวกหนูเองเหรอทำไมถึงมาทำเสียงเอะอะดึกดื่นดื่นละจ๊ะ
เอะอะอะไรเหรอคะ
ก็เสียงดังโครมครามเสียงวิ่งเล่นชนประตูเมื่อกี้ก็เสียงเคาะประตูอีกอะคือว่าพวกเราเอาเหอะเอาเหอะพวกหนูน่ะรีบกลับบ้านไปดีกว่านะดึกมากแล้วน้ามีงานต้องทำอีกเยอะมากเลยจ้า
เออน้าพิมพ์ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกจ้าแค่ต้องรีบเคลียร์งานนิดหน่อยตกลงครับยังไงรีบพักผ่อนนะครับ <laughs> ขอบใจจ้าเด็กๆ สงสัยวันเนี้ยน้าพิมพ์คงทำงานหนักเกินไปหน่อยอะเจ้ามินิแฮปปี้มิเตอร์เลยดัง
บุ้ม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 
ถ้าไม่มีอะไรก็กลับกันเถอะ อ๋อ สุกง่วงจังเลยอะ
ได้สิ ความจริงแล้วสุขกับบุมบูมน่าจะดูนะพิมพ์เป็นตัวอย่างนะ
เจ้าพวกตัวกระเปียกเอ้ย พวกแกไม่มีทางฉลาดเท่าทันฉันได้หรอกน่า
ใช่แล้วเจ้านาย พวกนั้นน่ะเซ่อซ่าชะมัดเลย
ถ้าไม่ได้แก้คาบข่าวมาบอก ป่านนี้เจ้าตัวกระเปียกพวกนั้นคงมาถึงก่อนฉันไปแล้ว
งั้นเรากลับไปป่วนมนุษย์พวกนั้นกันต่อดีไหมเจ้านาย
จะรออะไรอยู่เล่า หาเรื่องสนุกสนุกทำกันต่อดีกว่า <laughs>
เป็นไรหรือเปล่าลูกไมเกรนกำเริบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิคะ ว่าแต่เสียงเอะอะโครมครามอะไรหน้าบ้านคะ ไอซี่นอนไม่หลับเลย ปวดหัวจนจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
แม่เองก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันจ้าปวดหัวจะแย่อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะแม่ออกไปจัดการแล้วจ้า
เฮ้ยไม่ทันขาดคำเลย แม่ ไอซี่ไม่ไหวแล้ว
จริงๆเลยนะเด็กพวกนี้ลูกขึ้นไปกินยาแล้วนอนพักก่อนนะนะไอซี่เดี๋ยวแม่ออกไปจัดการเอง อืมก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา
คิดว่าจะกลับเข้าไปทำงานอย่างมีความสุขได้ง่ายๆหรือไง
ตายแล้วนี่มันวันอะไรของฉันเนี่ย
<laughs> สมน้ำหน้า
เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเจ้านายของโลเล
โมเองเหรอที่มาคอยทำเสียงดังเอะอะหน้าบ้านนะรู้หรือเปล่าว่าน้าน่ะมีงานต้องทำเยอะแยะไปหมดทำไมถึงมาเล่นอะไรดึกดึกดื่นๆแบบนี้ฮะ
เออผมผมไม่ได้
น้าคงต้องถามปู่ไม้สักหน่อยแล้วล่ะว่าทำไมถึงปล่อยให้โมออกมาทำอะไรเสียงดังรบกวนคนอื่นแบบนี้
เออไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเออคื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 อแบบนี้นะครับเออเออผมเดินผ่านมาแถวนี้เห็นเจ้าเด็กตัวเล็กๆสามคนกกำลังเล่นเกะกะเกเรกันอยู่ตรงหน้าบ้านนะพิมพ์
เอ๊ะเด็กสามคนนั่นเองนะเหรอ
โอ้เจ้าพวกนั้นนะพยายามเข้าไปหน้าบ้านนะพิมพ์ด้วยนะครับเออแล้วก็ปากิ่งไม้ใส่หน้าต่างบ้านนะพิมพ์ด้วย
ตายจริง
ผมเองก็เป็นห่วงนะพิมพ์นะครับกลัวจะตกใจก็เลยรีบไล่พวกนั้นกลับบ้านไป
อ้าวจริงเหรอจ๊ะ
นะพิมพ์เปิดประตูออกมาเจอผมพอดีเลยคิดว่าผมเป็นคนทำใช่ไหมล่ะครับ
น้าขอโทษนะโมพอดีน้ากำลังยุ่งๆนะจ๊ะเลยดูหัวเสียไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นะพิมพ์เข้าใจผมผมก็ดีใจแล้วครับ
แล้วโมน่ะออกมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนแบบนี้จ๊ะเนี่ยปู่ไม้ไม่ว่าเอาเหรอ
เอ อไม่ว่าแล้วครับ เพราะปู่ไม้ไม่อยู่ ตั้งแต่ตอนเย็นก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องผมเลยครับนะพิมพ์
โถน่าสงสารจัง มามามางั้นเข้ามาดื่มนมสักแก้วก่อนสิจ๊ะ แล้วค่อยกลับบ้านนะโมนะ
แหม เกรงใจนะพิมพ์จังเลยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มา เข้ามาเหอะ นี่จ้ะ ถ้าไม่พอนะบอกน้าได้นะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับนะพิมพ์เนี่ยใจดีกับผมจังเลย
จ้า งั้นเดี๋ยวยังไงนะขอไปทำงานต่อนะจ๊ะ
อ๋อครับ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
บุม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 สวัสดีทุกคน
ทำไมหน้าตาถึงดูซีดเสียวแบบนั้นล่ะครับ
ใช่ ฉันเป็นไมเกรน อาการไม่ค่อยดีมาหลายวันแล้วล่ะ
แย่จัง
นี่ทั้งปวดหัวข้างเดียว ตาลาย รู้สึกคลื่นไส้ เหมือนจะอาเจียนตลอดเวลาเลย นอนพักก็ยังไม่ดีขึ้น ก่อนจะปวดหัวบางทีก็เห็นแสงวูบวาบ ได้กลิ่นแปลกๆ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะสิ
งั้นเราลองให้ Happy eBook ช่วยดีไหมคะ นี่เลยค่ะ ไมเกรน เป็นโรคปวดศีรษะชนิดหนึ่งที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาท ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังไม่หายขาด อาการก็คือปวดหัวแบบตุ๊บๆ คล้ายกับการเต้นของหัวใจ เพราะความผิดปกติอยู่ที่หลอดเลือด ซึ่งไปเลี้ยงสมองทำให้เกิดการปวดแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยไมเกรนก่อนจะมีอาการปวดศีรษะจะมีอาการอื่นนำมาก่อน เหมือนพี่ไอซี่เลย ก็คือ เคืองตา น้ำตาไหล มีคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ หลังจากนั้นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็จะเริ่มมีอาการปวดศีรษะ หรือไม่อาจจะมีอาการเห็นแสงวูบวาบ หรือมองเห็นภาพบิดเบี้ยว หรือได้กลิ่นแปลกๆ ก่อนจะมีอาการปวดศีรษะค่ะ
ใช่จ้ะ เป็นแบบนั้นจริงๆ
ส่วนการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไมเกรน มีทั้งการรักษาแบบไม่ใช้ยา การปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวัน และการรักษาแบบใช้ยานั่นเอง และถ้ามีอาการเพลียๆแบบนี้ จอยแนะนำให้พักผ่อนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง คุณออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมง และหลีกเลี่ยงการใช้สายตาติดต่อกันเป็นเวลานานๆ
นั่นสิครับ อาการจะได้ทุเลาลง
อืม ก็ได้ ฉันว่าวันนี้ขอนอนพักก่อนดีกว่า บุ้ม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 
บูมบูมฝากถึงนะพิมพ์เรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอครับไม่งั้นสุขภาพร่างกายอาจจะแย่ลงได้
ใช่แล้วค่ะคิดว่าอาการที่นับพิมพ์เป็นน่าจะเกิดจากการอ่อนเพลียเพราะพักผ่อนไม่พอมากกว่าเพราะไมเกรนจะไม่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่อายุสี่สิบขึ้นไปนั่นเองค่ะ
ขอบใจมากนะทุกคนแต่เห็นว่าวันนี้แม่ลางานแล้วล่ะกว่าจะปิดต้นฉบับเสร็จก็เช้าพอดีวันนี้คงต้องนอนพักผ่อนทั้งวัน ยังไงขอตัวไปนอนต่อเลยแล้วกัน
ถึงชุมชนนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์แต่อย่างน้อยความสุขก็ยังหาได้ไม่ยากว่าไหมจอยบุมบุม
นั่นน่ะสิเราเองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขต่อไปนะ
บุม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 
ดีละงั้นเราไปลาดตระเวนกันดีกว่า
ตกลง
พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ อนุมัชชังสมาจเรพึงประพฤติให้พอเหมาะพอดีเช่นทางสายกลางน้อยไปไม่ดีมากไปก็ไม่ดีสวัสดีครับ
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่นี้